รีวิวคาเฟ่เปิดใหม่เหมือนไปเขาใหญ่ Take a Breath Cafe and Eatery ร้านกว้างขวางตกแต่งด้วยไม้สีเข้มแบ่งออกเป็น 3 ตึก ด้านหน้ามีที่จอดรถให้เยอะเลยนะ ที่ร้านมีมุมถ่ายรูปเพียบ ตรงนี้จะเป็นมุมถ่ายรูป signature ของที่ร้านค่ะ เป็นซุ้มประตูโค้งๆนะ เดินเข้าไปด้านซ้ายมือจะเป็นตึกสำหรับสั่งอาหาร ด้านขวามือจะเป็นตึกสำหรับสั่งเครื่องดื่มและเค้ก ร้านเพิ่งเปิดได้วันที่ 22 กุมภาที่ผ่านมา คนเลยเยอะเป็นพิเศษ เพราะว่ามีรีวิวลงในธนบุรีเพจ เดินเข้ามาด้านในจะเป็นที่นั่ง outdoor สามารถนำน้องหมาเข้ามานั่งเล่นได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนสั่งเครื่องดื่มและเค้ก ส่วนตึกด้านนี้จะเป็นโซนสั่งอาหาร ตึกนี้จะมี 2 ชั้นนะ มีบันไดวนขึ้นไปสวยมากเลย ด้านบนจะมี glass house ด้วย ส่วนตัวชอบโต๊ะกลมตัวนี้มากเลย มากันเป็นครอบครัวกันพร้อมหน้าพร้อมตา เราขึ้นมาดูบรรยากาศชั้น 2 กันเถอะ ชั้น 2 สามารถมองลงมาเห็นข้างล่างได้ แล้วเดินไปข้างๆกันก็จะเป็น glass house แบบนี้ สวยมากเลย ทางร้านยังมีห้องส่วนตัวเป็น glass house สวยๆแบบนี้ 2 ห้องด้วยนะ
ผูกกับเด็ก
เครื่องดื่มมาเสิร์ฟแล้ววันนี้เราสั่งไอซ์มอคค่า แล้วนี่ก็คือช็อกโกแลตทาร์ต แล้วก็เลมอนทาร์ต
เตือน
ก็ไว ช็อกโกแลตมันอาจจะนอนก้นอยู่
นี่
อยากเล่น กรุ๊ป กรุ๊ปเหนื่อยแล้วอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ